ลูกที่หนึ่งนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ หลังจากจับไปได้065แต่ถามว่าตัวผมได้ซื้อไหมผมก็ไม่ได้ซื้อหรอกก็บอกแล้วว่าเอาไว้ให้ FC ถูกคนที่ติดตามนะ ก็มาวันนี้พอดีมีเวลามาช่วงนี้ครับหลังจากนี้อาจจะติดภารกิจ นะครับก็เลยมา เหมือนเดิมครับถ้ามาก็แวะมาหยิบจับได้ตรงนี้นะ ผมมาตรงนี้หมานนะมาหยิบตรงนี้หมาน มาหาคุณพี่เขาก็ได้ตรงนี้ นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเราไปถวายก็จะมีถวายน้ำแดงกับธูปนะครับ เราไปดูกันครับ
จบทีเดียวเลย จับ นี่จับข้างในนั่นแหละ
นะ จากที่ จับมีโชคมีลาภนะครับก็ได้อยู่065นะครับแล้วก็ได้2ตัวไปนะถ้ามีโอกาสก็อยากได้3ตัวตรงๆอีกนะคุณแม่นะ ก็จะได้นำสื่อให้ หลายๆท่านที่อยากเสี่ยงโชคก็ลองมาดูกันนะสำหรับวันนี้ผมก็ได้มาถวายคุณแม่ก็ชอบดอกพวงมาลัยสีแดงดาวเรืองแล้วก็ น้ำแดงนะครับน้ำขาวก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะ อธิษฐานเอานะครับแล้วแต่จิตใครจิตมันแล้วก็โชคใครโชคมันนะครับเป็นส่วนตัวแล้วกันสำหรับแอดวันนี้ก็เหมือนเดิมครับเรามาเหมือนเดิมนะเราก็ ขอตรงนี้ก่อน ไปตรงไหนตรงนี้ดีอ่ะตรงนี้ก็ได้
ไม่ได้เลขอะไรอ่ะ
นะดอกไม้แดงนะ ของดาวเรืองดาวเรืองแล้วก็ประมาณนี้ วางก่อนแป๊บนึง ก็อันนี้แหละเราได้ เราไปโชคหลายตัวนะครับสำหรับงวดนี้ก็ชัดๆคือสามงวดนี้ก็ ขออธิษฐานก่อนนะ คุณแม่ก็นะ โชคดีลาภอีกสักครั้งสองครั้งไปเรื่อยๆนะครับน้อยๆนะ เย็นเย็น คึกคักกันนะ ไม่ต้องดูนะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะแม่นไหม ลูกที่หนึ่งนะเดี๋ยวก่อน
0อีกแล้วนะคะงวดวันที่16เนาะ
แล้วนะ
16 พฤษภา 2500 0ตัวแรก0
ตัวแรกนะเอากี่ตัวสามตัว
0
หรือสองตัวเหมือนเดิมสามตัวนะ
จ้าขอ3 ตัว จ้า3ตัว0
คนนะคนนะคนนะ
9 9หรือ6ขีดข้างล่าง9 9เป็น9นะคะ
เก้าก็ได้หกก็ได้เนาะ
9 9ไม่9เขาเขียนไว้แล้วว่า9
เก้าเนาะ
9 9
ต
ในตัวที่สองคือเลข9
ัวที่สาม เหลือสองนะครับ เฮงๆครับเฮงๆครับรวยๆนะสองตัวก็ได้สามตัวก็ดีนะ
7ตัวที่สามคือเลข7ก็มีเลข0เลข9เลข7
ก็ลองดูครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับหรือว่าใครอยากที่จะ มาเสี่ยงโชคเองก็ได้นะครับเลยศรีสะเกษมาประมาณสัก10 กิโลนะครับวันนี้ผมก็เดินทางมาหลังจากได้065เนาะก็คนดูก็เยอะก็ลองดูตามดูครับเป็นเผื่อเป็นแนวทางสำหรับงวดนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ